แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานกันนะคะ โดยเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้อัปเดต ได้เวลาแล้วประกันสังคมเปิดให้เปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำหรับผู้ประกันตนนะคะ สามารถยื่นเรื่องได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผ่านทางไลน์ทางการของสำนักงานประกันสังคมด้วย สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เข้าไปที่ไลน์ทางการของสำนักงานประกันสังคม จากนั้นเลือกเมนูข้อมูลของคุณที่มุมขวาล่างของหน้าจอนะคะ เลือกเมนูเปลี่ยนโรงพยาบาล จากนั้นเลือกโรงพยาบาลที่ต้องการและกดยืนยัน ท้ายสุดเมื่อยื่นเรื่องเสร็จสิ้นรอผลเพียง สอง วันเท่านั้น สอง ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ สาม สามารถยื่นผ่านนายจ้างหรือยื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยการใช้สิทธิ์โรงพยาบาลใหม่หลังจากยื่นเรื่องแล้วจะสามารถใช้สิทธิ์ณโรงพยาบาลใหม่ได้ภายในวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อัปเดต สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก